กฎการขายข้อที่ห้า ถูกไปไม่มีค่า
นายจะมาห้องฉันทำไมหรอ มีธุระอะไรหรือเปล่า
ทำไมต้องฟอร์มจัดขนาดนี้ด้วยเนี่ย
หืม ทำไมไม่ตอบสักทีอ่ะ ตอบช้า เปลี่ยนใหม่
เจ็ดร้อยสายต่อนาที
สีดีบูกับเชอรี่หมดแล้วค่ะหัวหน้า
เมธให้พิธีกรบอกเลยนะว่าหมดแล้วทั้งสามสีแต่ไม่ต้องบอกว่าสีไหน
กฎการขายข้อที่เจ็ด ช้าหมดอดกิน
มีอะไรรีบๆว่ามา ฉันง่วงแล้วนะ จะนอนแล้ว
แค่ง่วงแล้วก็ไปนอนเลย
ยังไม่ตอบอีก เต้าหู้